สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ อยู่กับร็อกกี้ ร็อกกี้ 6H วาง 6HK1 ครับนะ อ๋อ 40 องศาไหมน้อง ปั๊มสายไหวไหม โอ้ โอ้ จัดครับจัด โอ้ เออ ผ่านครับผ่าน
ป๋าอย่าถ่ายข้างล่างเด้อ
มาเจอน้องทรายน้องทราย
ถ่ายแต่ข้างล่างอย่าถ่ายข้างล่าง
อ๋อ โอ้เดี๋ยวป๋าดูขาก่อน
เดี๋ยวดราม่า
ฮะ
เดี๋ยวดราม่า
ทำไมใส่สั้นมาวันเนี้ย
ทุกวันหนูก็แต่งตัวเรียบร้อยแหละ
เออวันนี้แต่งตัวไม่เรียบร้อยเลย
ใช่
เออ
หนูก็ว่าป๋าเดี๋ยวป๋ามาหนูก็แต่งตัวเรียบร้อยมา3
เดี๋ยว
วันแล้วป๋าไม่มา
เดี๋ยวป๋าก็คิดลึกดอก
อุ๊ย
ฮะ
ตายแล้วเจอใครเนี่ย
นะ
ว้าย
เออน้องเอาวันนี้ไม่ขับรถอ่ะ
ลาออกแล้วค่ะไม่ได้ขับรถแล้ว
อ๋อลาออก เอาเราไปทำใบขับขี่วันไหน
วัน20ละ
ถอยไปวิเตอร์เลยดิเดินไปวิเตอร์ไป20เดือนหน้านะ
ใช่จ้ะ
ลาออกเอาแล้วถ้ามีเถ้าแก่เรียกไปขับรถพ่วงไปป่ะ
ไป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 เลยพร้อมเลยเนี่ย
เนี่ย เนี่ย
พร้อมเก็บเสื้อผ้าเลยค่ะ
โอ้ไปขับเดี๋ยวทำใบขับขี่20มิถุนาเนาะ
ใช่จ้ะ
อ๋อ20มิถุนานะพี่น้อง เดี๋ยวน้องทรายจะไปทำตอนนี้ก็ตกงานอยู่
อย่าใช้คำว่าตกงานใช้คำว่าลาออก
อ๋อลาออกเนี่ยลาออกโอเคตกงานอ่ะเดี๋ยวนี้ก็อยู่กับรถ
เรียบร้อยไปแล้ว
ไปขับคันนี้ไหมล่ะ ลองคันนี้ไหมล่ะ แล้ว ไปยืนอยู่ตรงหน้าดิยืนหันหน้ามานี่อยู่ข้างหน้านะคุยกับป้าหน่อย
ถือกล่องใส่กัน
นะ ไหนว่าจะ
ป๋าเปลี่ยนโทรศัพท์หรือยังเนี่ย
เปลี่ยนแล้วนี่ นี่
ไม่ใช่ดำปีเหมือนเดิมนะป๋าป๋าต้องเอาให้หนูขาวๆด้วย
บายบายบาย ไทยค่ะอายุ25ถือว่าถูกต้องตามกฎหมายไม่เป็นไร เดี๋ยว <laughs> ดูเต็มๆน้องสายเลยพี่น้อง อ่ะนี่ครับวันนี้ไม่รู้เขาใส่ขาสั้นมาได้ไงฮะ
โอ๊ย โอ๊ย
ฮะโอ
ทุกวันก็ใส่ขายาว
้ โดนแดดไหม้หมดพี่น้องแต่ไม่เป็นไรเขาโอเคอยู่
คนสู้ชีวิตเนาะ
นะครับ เอาสู้ชีวิตเด้ <laughs> สู้แดดสู้ฝนเอาวันนี้ว่าจะไปต้มไก่เนี่ย
สู้แดดสู้ฝน ต้มไก่บ้านหนู
โอ้ไก่บ้านนั่นไง
จัดไปไหม
ฮะ
ป๋าไปไหม
ให้ป๋าไปอ่ะโอ้เดี๋ยวป๋า
ไปไหม
เอะ
ไปไหมป๋า
ป๋าติดธุระดิ ป๋าติดธุระ
แล้วป๋ามาถือกล้องถ่ายกัน
เอาก็จะถ่ายเนาะ ไม่เจอกันนาน
โอ๊ ย
เอาเรา มีใคร ติดต่อมาไหมว่าให้ไปขับนู่นขับรถอะไรน่ะ มีไหม ไม่มีอ่ะ
หนูเพิ่งออก
อ๋อ
ลาออกเมื่อวานนี้เอง
อ๋อ อะไรเฟซ ลืมในเฟซอ่ะ บอกดิ
ซอทราย
น้องทรายดีกว่า
แค่นั้นเลยค่ะ
พี่น้องมีคนแบบ ก็มีคนชอบเยอะนะ ลงเพจนะ ที่ป๋าลงนะ เขาก็ปลื้มว่าเก่งเนาะขับรถได้ขับรถพ่วง รถ10 ล้อได้หมดนะครับ เดี๋ยวน่าจะเอาไปอยู่แถวท่าเรือเนาะ
ใช่จ้ะ
ท่าเรือ
ท่าเรือ
นะ <laughs> ท่าเรือแหลมฉบังนะ เท่าแก่ไหนดูอยู่ก็ อาจทักมาได้ครับ เฟซ ซอทรายอซอนะอซอทรายนี่ครับนะซอทราย โอ้โห
อันนี้ได้คนขับใหม่แล้ว ไปเห็นหน้าคนขับใหม่หรือยัง
นี่ ยังเลย เดี๋ยวรอขึ้นมา อ่ะ นี่ก็คุยกับ น้องทรายครับอ่ะ เอาบอกเขาหน่อยดิ บอกว่าติดต่อเอ้ยดูทำช่องอยู่นี่ทำช่องอยู่
ฝากกดติดตามช่อง YouTube ซอสายพ่วงซิ่ง Channel ด้วยนะคะ
ครับ แล้วก็มีถามว่าโสดจริงๆเนาะ
โสดจริงๆค่ะ
จริงจริงจริง100%
โสดค่ะ
100%
โสดอยู่
ครับครับโอเค อ่ะ เดี๋ยวดูฟุตโซ่ต่อไปน้องอ่ะ
โซ่270
เออ
โอ้ ต้องทางเดียวกันไป
มาเลยพี่น้อง27ครับ เออ โอ้
แรงแท้
แรงดีครับแรงดี
แรงดีไม่มีตก
อ่ะ ขึ้นไหมนี่
เที่ยวสุดท้ายแล้ว
ขึ้นวะ
คุณบอก
เจ้าสิขึ้นวะ
เขาก็สิทาหนูอยู่หันล่ะ
อ๋อโอเค
กะร้านก็อยู่นั่งอยู่ทางหน้า
นะ อันนั้น27อันนี้24นะน้อง 6HK โอ้ นี่ลงแบบ ชันเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ <laughs> แอบถ่ายน้องแอบถ่าย แอบถ่ายน้องทราย วันนี้ใส่ขาสั้นมา ชวนป๋าไปกินต้มไก่นะ ไปแล้วพี่น้องไปแล้ว อ่ะ เดี๋ยวผมขอตัวน้องขอตัวกันอาจจะคลิปนี้อาจจะ น้องทรายที่ขับรถบรรทุกได้ครับนะรถ10 ล้อได้ รถพ่วงได้ ท่านใดที่มีรถพ่วงก็ติดต่อมาได้ครับนะสอบถามชาติเจริญทรัพย์ได้ก็ได้ 0982723752 ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ